สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ สิ่งดีสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ จากนี้ไปก่อนสิ้นปีโค้งสุดท้าย มาดูซิการอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ขอบคุณมากๆชาวธาตุน้ำที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะ อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมาดูค่ะ ขอไพ่นะ เดี๋ยวหมอแจนขออนุญาตสับจนกว่ามันจะหล่นนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะเจ็ดถ้วย สามถ้วย คุณนะคะไม่คิดไม่ฝันนะว่าคุณจะได้สิ่งนี้ว่าคุณจะมีความสุขสิ่งนี้นะคะ Eight of Swords เจ็ดถ้วยสามถ้วยเป็นสิบถ้วยนะคะ ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าจะมีใครมาสารภาพรัก <laughs> ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่า ความสุขคุณกำลังจะมานะคะ ความสุขความสมหวังการออกเดท ความรักมานะคะมีโอกาสการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่าง ใครบางคนนะคะชาวธาตุน้ำ ที่คุณ เอ่อรู้สึกลังเลใจสับสนใจใน energy ของความเป็นเพื่อนหรือรู้จักแล้วนะคะจะมีการ action จะมีการพูดคุยตกลงแบบชัดเจนนะคะโอกาสเป็นความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำความสัมพันธ์น่าจะแบบว่าที่เราไม่แน่ใจอะที่เรารู้สึกว่าไม่สามารถคาดหวังได้กับความรักความสัมพันธ์เนาะมีโอกาสใหม่เข้ามา พลังงาน Devil นะคะชาวธาตุน้ำมันจะไปเกี่ยวข้องกับราศีมังกรลัคนามังกรก็ได้แต่บางครั้งมันไม่จำเป็นนะคะแต่มันหมายถึงว่าคนคนนี้มีความกลัวที่จะ action ที่จะตัดสินใจเลื่อนจากพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ กลัวว่ามันจะดีจริงไหมความสัมพันธ์เราจะไปได้ไหมหรืออะไรแบบนี้โอกาสมาแล้วนะคะ พลังงานนี้สามารถสลับมาเป็นของคุณชาวธาตุน้ำได้นะคะคือสมมุติว่าโอกาสมาแล้วแต่เราอะไม่แน่ใจลังเลใจกลัวกลัวว่าความรักความสัมพันธ์ถ้าเราเปิดโอกาสหรือเริ่มความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันจะดีจริงไหม นะพลังงานเดวิลนะ อ่า เดี๋ยวนะคะ สิ่งที่ซ่อนไว้ เขาบอกว่านะ พลังงาน Devil เนี่ยนะจริงๆมันเป็นพลังงานความรักที่ intense ที่ลึกซึ้งบางที เราอะรักใครสักคนมากหรือใครสักคนอะรักเรามากแต่เขาอะ ก็ต้องพยายาม พยายามหยุดตัวเองไว้ก่อน นะคะให้ให้เราอยู่ในความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือเราให้ให้เราอยู่ในความสัมพันธ์เอ่อให้มันเกิดขึ้นแบบช้านะคะในช่วงที่ผ่านมา แต่ทีนี้ถ้าใครเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เราไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะเพื่อนๆมันจะมีสองกรณีเพราะว่าพลังงานเดวิลหล่นลงมาตรงนี้และสิ่งที่ซ่อนไว้ก็คือ ถ้าใครบางคนไปเจอคนของคนอื่นถ้าคุณรู้นะคะ ให้เราดูเขาบอกว่าเราต้องดูว่าสิ่งนี้ ที่เราไม่สามารถตัดคนคนนี้ออกไปได้เนี่ยเรารักเราหลงหรืออะไรนะคะ มันสามารถ เอ่อ จะไปได้ไหมความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็น toxic ไหมนะคะความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นมันเป็นภาพ มันเป็นภาพความจริงได้หรือเปล่าเขาจะสามารถ commitment กับเราได้ไหมคำสัญญาที่เขาให้ไว้ใช่หรือเปล่านะคะ ให้เราดู นะคือหมายถึงว่า ใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้ว่าเขามีคนอื่นหรือเราชอบหรือเราคุยกับเขาแบบเพื่อนแต่รู้สึกมากกว่าเพื่อนเนี่ยนะ มันเป็น energy ที่เราควรจะตัดใจเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองไม่ควรยึด คนคนที่ไม่คู่ควรกับเราหรือพลังงาน energy ที่ toxic นะคะชาวธาตุน้ำสิ่งที่ซ่อนไว้คือเราอยากได้ความมั่นคงความชัดเจน อยากได้ commitment ที่จะเรียนรู้ความรักความสัมพันธ์ไปโอกาสใหม่มาความรักครั้งใหม่เนี่ยมานะคะเพื่อนๆบางทีคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งไม่คิดไม่ฝันว่าคนคนนี้ จะเข้ามารักเข้ามาหลงคุณมาเปิดโอกาสให้คุณและเขา อาจจะเป็นคนที่เข้ามาบอกหรือสอนหรือคุณน่ะ มอง จากคนคนนี้สิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาเป็นนะ เขามองคุณคุณมองเขาเนี่ยนะเพื่อ เพื่อสรรสร้างสิ่งที่ดีนะสร้างความร่ำรวย นะเขาเรียกว่าเป็นการ ถ่าย ก็จะบอกว่าถ่ายเทพลังงานคือคุณแต่ละ คุณและเขาอ่ะจะมองสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งมี เพื่อปรับ ศักยภาพของตัวเองสร้างงานเงินและความร่ำรวยนะคะมันจะเป็นสิ่งนี้นะเพื่อนๆ นะ บางคนนะคะจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ถ้าความรักความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่า เออ เขาไม่จะมีคนอื่นเราเป็นเพื่อนนะคล้ายๆเหมือนว่าเอ๊ะเราก็สงสัยว่าเขาเขาชอบเราหรืออะไรสไตล์เนี้ยความชัดเจนอ่ะมันกำลังจะออกมานะเนี่ยเนี่ย ชาวธาตุน้ำไม่รู้คุณไปคบกับชาวธาตุลมหรือชาว ธาตุดินหรือเปล่านะมันเป็น energy คล้ายๆสิ่งนี้ที่หมอได้รับพลังงานนะคะ คือเหมือนว่า เป็นเพื่อนเนี่ยรู้จัก แต่มันเหมือนว่าชาวธาตุน้ำหรือคนของคุณอะ มีภาพฝันอะไรบางอย่างที่จะทำก่อน ก็ก็เลยชะลอไว้อะชะลอความสัมพันธ์ไว้แต่แต่ณตอนนี้นะ มันจะต้องไปการพูดตัดสินใจที่แบบจริงจังสักทีว่าจะไปในแนวไหนคุณและคนของคุณจะต้องพูดนะเรื่องความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นคล้ายๆสิ่งนี้ แต่ถ้าความรักความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่า toxic ถึงเวลาแล้วที่คุณจะถามตัวเองว่าเราจะอยู่ความรักในห้วงฝันจินตนาการแค่นั้นปะ อันนี้เป็นความสุขของเราจริงหรือเปล่า นะให้เราตอบตัวเองเราให้ความสุขเขาหรือ เขามาหาเราเพื่อต้องการความสุขอะไรกับเราชั่วคราวเป็นแบบนั้นไหม ให้เราพิจารณา นะคะเพราะว่าพลังงาน Devil มันเป็น energy ที่ว่า เจอกันเมื่อ เขาต้องการ เราให้ความสุขเขาไปหรือเขาต้องการหาความสุขจากเราแต่ เขาจะมาตอนไหนก็ได้อะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่นะ ถึงเวลาที่คุณจะจริงจังชัดเจนหรือถึงเวลาที่คุณจะตัดสิ่งที่ไม่จริงจังไม่ชัดเจนออกไปจากชีวิตคุณได้หรือยังนะคะเนี่ยสิ่งที่ไพ่บอก นะถึงเวลาที่เราจะต้อง ทำอะไรบางอย่างเนี่ยจริงจังกับชีวิตน่ะนะไพ่มันบอกสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆนะ อะไรอีกคะสิ่งที่จะเกิดขึ้น นะชาวธาตุน้ำเดี๋ยวเขาเปิดอีกห้าใบ โค้งสุดท้ายเนี่ย ทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามีความสุขนะหมอเชื่อว่าคุณจะมีโอกาสมีตัวเลือกมีทางเลือกหรือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะทำนะที่มี passion กับมันให้คุณตัดสินใจโอกาสใหม่มาคุณอยากจะทำอะไรด้วยความหลงไหลและสิ่งนั้นจะก่อเกิดเงินงานหรือคุณอยากจะเรียนต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยโอกาสมาแต่คุณต้องตัดสินใจ action นะคะ บางคนเนี่ยคิดฝันไว้แต่ยังไม่ทันได้ทำ ทำอะไรก็ได้ค่ะที่เรารู้สึกว่าเออมีความสุขอะนะคะ อันนั้นหมอหมายถึงงานนะคะอืม สิ่งที่ไพ่ออกมานะคะ Queen of Pentacles สิ่งนี้แหละที่คุณหลงไหลคลั่งไคล้นะ สิ่งที่คุณคิดโปรเจกต์ไอเดียหรืออะไรกันเนี้ยทำแล้วเรามีความสุขอ่ะมันจะ มันจะทำไมคะ มันจะเป็นพรสวรรค์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณต้องไปหาพรสวรรค์ของคุณเอาเองนะคะมันจะสร้างเงินสร้างงานให้คุณสร้างความร่ำรวยเผลอๆอันนี้อันนี้สิ่งเนี้ยนะถ้าทำให้คุณอ่ะ เจอใครสักคน บางทีเราอาจจะไปเปิดโอกาสตนเองไปเจอ กลุ่มเพื่อนไปเรียนอย่างเงี้ยและเราก็อาจจะได้ไปเจอ connection ใหม่ความรักใหม่คนคนนี้อาจจะได้เจอกันตรงนั้นก็ได้นะ มีการไปเป็นกลุ่มอะนะอาจจะได้ไปเจอความรักหรืออะไรก็ได้เช่นกัน บางคนนะคะดูคุณอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจเห็นไหมคะมันเป็นสถานการณ์ต้องตัดสินใจคุณเอาไปฟังเทียบกับตัวของคุณเองแล้วกันว่าตัดสินใจคือตัดสินใจอะไร นะตัดสินใจเปิดโอกาสให้ตัวเองมีความรักแล้วก็คนคนนั้นตัดสินใจที่ จะไม่อยากประคับประคองความสัมพันธ์และที่อยู่ห่างไกลคุณก็อยากจะตัดสินใจที่จะมาอยู่ใกล้กัน นะการตัดสินใจครั้งนี้บางคนนะคะมันเป็นเรื่องที่คุณต้องเครียดเลยอะ เครียดวิตกกังวลอะไรบางอย่างอะนะบางคนก็ สิ่งที่เราเครียดถูกไหมคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เขามีคนของเขาแล้วเราตัดสินใจออกมาได้หรือยังแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยสิ่งนี้ก็ได้ที่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก นะคะนึกออกไหมมันเป็น energy ที่แบบว่า ถ้าเขาไม่เสิร์ฟความสุขให้เราอะเปิดโอกาสตัวเองครั้งใหม่เถอะค่ะเนี่ยแล้วก็ไพ่บอกว่าการเปลี่ยนมุมมองเราไม่ต้องยึดสิ่งเก่าไว้ไม่ต้องรอคอยใครบางคนที่มันเป็นพลังงาน toxic เปลี่ยนมุมมองคือเราเปิดโอกาสให้ตนเองมี choice มีตัวเลือกทำความสุขให้ตัวเองนะคะชัดเจนกับชีวิตตนเองเปิดโอกาสความรักใหม่มา และบางคนนะคะถ้าเรารู้ว่านะคะชาวธาตุน้ำความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขามีคนของเขาแล้วหรือ เขาไม่สามารถมาเป็นภรรยาหรือสามีเราได้เนี่ยนะ เราอะไม่สมควรที่จะซ่อนไว้ นะซ่อนไว้ใน ในพรมอะนะใต้พรมอะนะ เราเหมาะเราคู่ควรที่มันมีพลังงานเอ็มเพสหล่นลงมานะคะเราคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีนะคะเพราะเรามีคุณค่ามากพอ และใครบางคนที่มันเดินจากเราไปหรือนานมากแล้วอะที่เรารู้สึกว่า ไม่ได้อนุญาตให้ตนเองมีความสุขอะตอนนี้คุณกำลังจะมีคนเข้ามารักมาหลงเสน่ห์คุณนะคะเพราะเจ็ดถ้วยถ้าเป็นเป็นเฉพาะตัวคุณเนี่ย ใครหลายคนนะคะที่จะเข้ามาขอโอกาสจีบคุณแล้วก็พูดตรงๆมันมีสิทธิ์ที่ใครจะมารักมาหลงเราเราตอนนี้เราจะเป็นผู้เลือก เปลี่ยนมุมมองในการคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องรอเขามาจริงจังชัดเจนเรามีสิทธิ์ที่จะออกเดทกับใครก็ได้ นึกออกไหมคะอะไรที่มันเป็นความสุขของเราเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกค่ะเพื่อนๆมันเป็นไพ่สิ่งนั้นนะสิ่งที่ไพ่ได้บอกนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเราออกเดทค่ะนี่เห็นไหมคะสามถ้วยเป็นการออกเดทกินน้ำชา แล้วก็บางคนนะคะ คุณอาจจะโชคดีเจอคนเนี้ย Ace of Cup เนี่ยนะ Devil เนี่ยมารักมาหลงคุณแล้วสามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ อันนี้มันเป็นอยู่ในขั้นตอนที่การเรียนรู้ดูใจหรือออกเดทนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดคุณกำลังออกเดทหรือเจอใครสักคนแล้ว นะชาวธาตุน้ำให้คุณดูดวงส่วนตัวว่าโอเคคนนี้มีแนวโน้มไปได้ไหมหรือในหกเดือนนี้เขาคนนั้นจริงจังกับเราไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะให้คุณมาดูดวงแบบเป็นการส่วนตัว มีพลังงานนะคะที่ซ่อนไว้ก็คือ บางทีเนี่ยเราก็มีโลกส่วนตัวสูงของเราและเราก็ ยังยึดหรือไม่เปิดโอกาสให้ตนเองก็คิดว่าฉันสบายใจฉันก็มีความสุขอะไม่จำเป็นต้องมีแฟนหรือมีความรักบางคนคุณอาจจะคิดสิ่งนี้ แต่ณตอนนี้หมออยากบอกสำหรับคนที่พร้อมนะชาวธาตุน้ำว่า โอเคฉันโสดมานานแล้วฉันมีโอกาสที่มีคนจะเข้ามาไหม มันมีโอกาส ใช่ค่ะเพื่อนๆแต่คุณจะต้องไม่ปิดโอกาสตัวเองคือเรามีโอกาสนะคะเราต้องเปิดโอกาสให้ตนเองแต่ถ้าเราไม่ได้เปิดโอกาสตนเอง เรามีความสุขเราอยู่ได้ด้วยตนเองการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับเรานะคะเพราะว่าจักรวาลให้โอกาสเราเท่านั้น นะคะเนี่ยแฮงแมนนะคะ การเปลี่ยนมุมมองการหลุดออกมาจากสิ่งที่เรายึดไว้ที่มันไม่ตอบโจทย์ไม่ได้ให้ประโยชน์หรือความสัมพันธ์เก่าเดิมโดยที่มันเป็น toxic หรือคนของคนอื่นเราตัดออกไปนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนมุมมองคือเราคู่ควรที่จะได้รับเป็นการคัดเลือกเป็นตัวจริง แล้วก็พลังงานของ เอ่อการที่เรารู้สึกว่า เราจะอยากจะเจอใครบางคนที่เข้ามาทุ่มเทหรือ support เรานะคะรักเรา รักเราจริงๆนะแล้วก็เขาบอกว่าการให้อภัยใครบางสิ่งบางอย่างเหตุการณ์ในอดีตที่เราได้เคย ดีกับคนคนนั้นต่อจากนี้มันอาจจะไม่ใช่คนคนนั้นที่กลับมาดีกับเรานะคะเพื่อนๆสิ่งที่เราทำไว้บุญกุศลของเราเราเคยทำดีจักรวาลก็นะจะให้สิ่งที่ตอบแทนเรามาก็คือบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่คาดไม่ฝันนะคะเพื่อนๆ เป็นคนบางคนนะคะหรือสถานการณ์บางสถานการณ์นะคะ ที่ทำให้เราอะนะคะตัดสินใจเปิดโอกาสและคนคนนั้นมารักมาหลงหรือมาเปย์เราหรืออะไรแบบนี้หรือพยายามทำงานในความสัมพันธ์ มันเป็นพลังงานของเราไม่จำเป็นจะต้อง ไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะมันเหมือนว่า สิ่งที่ผ่านมาคือให้ ให้ไปแล้วไม่ได้อะไรกลับมาแต่ตอนนี้การให้นะคะเราจะได้รับจากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะโอกาสใหม่กำลังจะมา ชาวธาตุน้ำมันเป็น energy keyword ต่อจากนี้นะคุณต้องออกไปพบเจอผู้คนหรือวงสังคมมากยิ่งขึ้นคุณจะมีโอกาสดีเข้ามา เพราะพลังงาน Eight of Cups คือโอกาสดีไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ พบปะผู้คน connection สิ่งใหม่สำหรับใครที่ต้องการได้เจออะไรใหม่ๆและสิ่งที่ดีๆในชีวิตนะคะความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะแต่ขึ้นอยู่กับคุณนะคะเพราะพลังงาน Devil มันเป็น energy ของความกลัวของตัวของคุณเองด้วยก็ได้นะคะที่ยังไม่สามารถ บอกไม่มั่นใจอ่ะเพราะเจ็ดถ้วยมันเป็นการไม่มั่นใจว่าฉันจะพบปะสังคมไหมให้คุณมั่นใจให้คุณเชื่อใจว่าตัวคุณมีความงามตัวคุณมีความหล่อ nobody perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบในโลกใบนี้ถึงแม้ว่าใครบางคนมันจะไม่เห็นค่าเราไม่คอมมิตเมนต์เราไม่ใช่ว่าเราด้อยค่าไม่ใช่ว่าเราสวยน้อยลงเราหล่อน้อยลงหรือเราลดคุณค่าของตัวเราเองไม่ใช่ว่าเราเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายแล้วเราจะไม่มีค่าในตัวเองไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆสิ่งนั้นน่ะ ลบความเชื่อเก่าความเชื่อเดิมของคุณออกไปตัดไปนะคะ ชัดเจนกับตัวเองนะคะเห็นไหมคะและเราจะมีความสุขกับชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะหมอเชื่อว่ามันน่าจะเป็นชีวิตใหม่ที่เราจะรู้สึกว่า บางคนถ้าบุญกุศลนะคะพื้นดวงของคุณอะดีจริงๆนะคะคุณจะบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่าฉันอะจะได้สิ่งเนี้ยมัน wonderful มันว้าวอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะเอาล่ะให้คอมเมนต์ขอบคุณนะคะชาวธาตุน้ำว่าฉันกำลังจะได้รับสิ่งนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆบางคนคนที่โสดคนที่ไม่นะคะคุณอาจจะได้เจอใครสักคนหมอเชื่อว่าคนนั้นน่าจะมารักมาหลงคุณแล้วมาเปย์คุณนะ คุณไม่ต้องไปเปย์ใครแหละจริงค่ะแต่บางคนคุณอาจจะบอกว่าเออฉันมีของฉันอยู่แล้วฉันมีความสุขหรือฉันรวยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใครมาเปย์แต่ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะชาวธาตุน้ำผู้ชายของเราอ่ะบางทีเขาก็อยากจะ support ดูแลเราเขาไม่ได้อยากต้องการอะไรจากเราหรอกแต่บางทีเรานึกว่าเขามีน้อยกว่าเราแล้วเราอยากให้อย่างเงี้ยเข้าใจผิดสลับพลังงานเลยด่วนนะคะเพื่อนๆนะคะ เอาละนะน่าจะประมาณนี้จะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างจากทางไกลนะคะเพื่อนๆไม่คิดไม่ฝันอะไรบางอย่าง เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ นะคะนะเอาล่ะชาวธาตุน้ำน่าจะประมาณนี้นะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวเอาคำตอบเป็นของคุณเอง หนึ่งถึงหก เดือนนี้นะคะว่า เอ้ยมันใช่คนที่หนูคิดไหมหมอแจนหรือคนที่หนูกำลังออกเดทใช่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะก็เอาไปคำตอบเป็นของคุณเองแบบดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะแอดไลน์ ไอ ดี มาขอคนที่พร้อมโอนนะเพื่อนๆ เอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ